สวัสดีครับ วันนี้ก็มางาน ตลาดหลักทรัพย์สัญจรอยู่ที่ศรีราชานะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีที่จอดรถ มาจอดอยู่บน เทศบาล เต็มเลยอยู่ในป่า วันนี้เพิ่งก็หาที่จอดรถได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่งานกันว่าเขาจะมีอะไรบ้าง ไป โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่งาน ซึ่งห่างออกไป ประมาณ500 เมตร ที่จอดรถเต็มเลย ตอนนี้เราก็ถึง หน้าโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ในงานกันนะครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ นี่ครับ ถ้าลงทะเบียนล่วงหน้าเราจะได้ถุงผ้าตัวนี้ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ งาน โอเค ครับผมครับ ครับผมครับ นี่ก็มีบูธต่างๆมากมาย
ถ้าหุ้นดีคุณต้องแพงนะ มันจะไม่ถูกโอเคนะ
ครับ
อันนี้คือภาพของเลเวล1 2 3สรุปนะ ถ้าใครเป็นมนุษย์เลเวล1ผลตอบแทนที่คาดหวังแค่ 1-3%นะ เห็นไหมถ้าเป็นเลเวล2มนุษย์เลเวล2นะ อยากออมเพื่อวัยเกษียณนะท่านต้องเอาเงินออมไปลงทุนในสิ่งที่ให้ยิว 5-8% ซึ่งไม่มีเงินฝากใดให้ผลตอบแทนเลเวลนี้ ไม่มี จะบอกไม่มีหุ้นกู้ก็ไม่ได้มันมีหุ้นกู้แบบเสี่ยงจัดอะไรแล้วเลเวล2 5-8% เลเวล3มีอิสรภาพทางการเงินตั้งเป้าเบื้องต้น25ล้านบาทเก็บได้เมื่อไหร่มีรายได้เนี่ยท่านจะเริ่มก่อหนี้ท่านจะเริ่มซื้อบ้านซื้อรถสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าทำอะไรต่างๆแล้วท่านก็ใช้ชีวิตไประเบิดเวลาเนี้ยมันบอกว่าเมื่อไหร่ที่ active income หยุดลง เช่นหยุดลงตอนอายุ50อายุ55หรืออายุ60ระเบิดจะถามคุณว่า พี่เก็บตังค์พอยัง พี่เก็บตังค์พอหรือยังหลังจากที่จะไม่มีรายได้จาก active ถ้าคุณตอบระเบิดบอกว่าเฮ้ยเก็บพอแล้วระเบิดได้ครับท่านถอดสลักสำเร็จโอเคไหมแต่ถ้าท่านบอกเฮ้ยไม่พอว่ะไม่มีเงินเก็บด้วยเอาละเป็นเรื่องแล้วแปลว่าระเบิดเวลาที่ระเบิดคามือนะณจุดนั้นท่านจำเป็นต้องคิดถึงแผนสำรองเช่นทำงานต่อ หรือลดคุณภาพชีวิตลงเพราะว่าไม่สามารถใช้ชีวิตแบบเดิมได้นี่คือหลักการโอเคนะดังนั้น ไอ้ระเบิดเวลาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแน่นอนที่สุดมันมีช่วงของความแน่นอนและความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนก็คือตั้งแต่เรียนจบนั่นแหละอายุ22จนถึงอายุ60นะครับมันเป็นช่วงไม่แน่นอนแต่ละคนจะเกมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ขอลงทุนแล้ว โอเคไหม RMF SSF LTF กองทุนประหยัดภาษีก็อยู่ในแผนลงทุนและ อยู่ในวงกลมสีเขียวด้วยคือแผนภาษีฮะ นึกออกไหมดังนั้นผมยกตัวอย่างสั้นๆนะเพราะว่าเรามีเวลา1ชั่วโมงค่อนข้างเป็นชะโงกทัวร์นิดนึงนะครับแผนภาษีเนี่ยยกตัวอย่างแผนภาษีนะ ใครนี่คืออัตราการเก็บภาษีของประเทศไทย ใครที่เงินเดือนหรือรายได้ต่อปีเนี่ยเกิน5ล้านขึ้นไปนะท่านจะรู้สึกว่าส่วนเงินรายได้ของท่านที่เกิน5ล้านต่อปีเนี่ยโอ้โห รับร้อยหัก35รับร้อยหัก35เรียกว่าส่วนที่เกิน5ล้านโอ้โหมันหายไปเยอะมากเลยไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่ร้อยชัก30อะ ส่วนที่เกิน2ล้านขึ้นไปเนี่ยท่านก็เสียภาษีหนักมากแล้วครับ นะครับท่านก็จะรู้สึกแบบอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกทุกพวกเราอยากจ่ายภาษีไหมครับ ส่ายหน้ากันเกือบทุกคนเลย แต่การจ่ายภาษีเป็นหน้าที่นะครับการจ่ายภาษีเป็นหน้าที่เรามีหน้าที่จ่ายภาษีนะครับ แต่รัฐเขาบอกว่า คุณมีหน้าที่จ่ายภาษี แต่คุณมีหน้าที่ดูแลตัวเองด้วย ดังนั้นใครที่วางแผนภาษีด้วยการซื้อประกันสุขภาพประกันชีวิต 100,000 บาทต่อปีซื้อกองทุนประหยัดภาษีปีละรวมกัน 500,000 บาทเราลดหย่อนภาษีให้ นึกออกต่างประเทศอสังหาริมทรัพย์ทองคำนะ แผนการลงทุนพวกเราบางคนแบบมองการลงทุนมันยากอะเอางี้ผมพูดศัพท์ง่ายๆนะมันคือการแปลงเงินสด นะที่ให้ผลตอบแทนต่ำหรือตอบผลตอบแทน 0% ให้ไปอยู่ในอีกที่หนึ่งที่ให้ผลตอบแทนมากกว่านั้นยกตัวอย่างเช่นใครก็ตามมีการฝากธนาคารอยู่ที่บัญชีออมทรัพย์ อัตราดอกเบี้ย 0.25% ใช่ไหมคุณย้ายจาก 0.25% ไปบัญชีเงินฝากดิจิตอลอันนี้ขออนุญาตเอารูปจาก Wealth Me Up ของเฟิร์นนะครับ บัญชีเงินฝากดิจิตอลเนี่ยให้อัตราดอกเบี้ย 1.5% 1.5% นะแปลว่าท่านได้อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น6เท่า 6เท่านะโดยที่มันอยู่ในแอปเดียวกันนี่แหละ ธนาคารเดียวกันนี่แหละนะครับไอ้เนี่ยคือการโยกเงินจากผลตอบแทน 0.25 เป็น 1.5 แต่ถ้าท่านโยกจาก 1.5 ไปเป็นกอง REIT ซึ่งให้ยิวปีละ 6% เนี่ยอย่างนี้คือการลงทุนโยกไปที่หุ้นซึ่งให้ยิว 5% ต่อปีอัตราเงินปันผลและมีโอกาสได้ capital gain ถ้าสมมติว่าตั้งรัฐบาลได้เศรษฐกิจไทยกลับมาท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยคือการลงทุนนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ออกมาจากงานแล้ว ดูของ ได้ของเต็มเลย นี่คือส่วนหนึ่ง ก็วันนี้ก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราได้เปิดบัญชีไป หลายโบรกเกอร์อยู่ นี่ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เดินไปเอารถก่อน ร้อนมาก มาเลย ได้หนังสือมาเต็มเลย โอเคครับ